สวัสดีครับ ผมนายภูมิศักดิ์ระวังสน้อย รหัส 019 วันนี้ผมจะมานำเสนอกิจกรรมสร้างความคุ้นเคยกับน้ำ ทำไมเราจะต้องสร้างความคุ้นเคยกับน้ำ เนื่องจากการสร้างความคุ้นเคยกับน้ำจะทำให้เราไม่กลัวน้ำและจะทำให้เด็กที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับน้ำกลายเป็นเด็กที่เลิกกลัวน้ำได้ กิจกรรมที่ 1 เป็นกิจกรรมที่เราฝึกด้วยตนเองได้ ชื่อกิจกรรมคือเตะขาสลับนับเลข ใช้เวลา 1 นาที ทำกิจกรรมที่สระว่ายน้ำโดยมีผู้เล่นเป็นเราแค่เพียงคนเดียว จุดมุ่งหมายของกิจกรรมนี้ก็คือทำให้เราได้ฝึกการลอยตัวในน้ำและฝึกเตะขา และจะทำให้ร่างกายของเราปรับอุณหภูมิให้เข้ากับน้ำได้ วิธีการเล่นคือ ให้เราใช้มือทั้งสองข้างจับขอบสระไว้ และลอยตัวในน้ำ จากนั้นเตะขาสลับกันไปมาอย่างต่อเนื่อง และนับจำนวนครั้งที่เราเตะขาเป็นเวลา 1 นาที การวัดก็คือทำได้ 30 ครั้งได้ 10 คะแนน ทำได้ 20 ถึง 29 ครั้ง 7 คะแนน ทำได้ 10 ครั้งถึง 19 ครั้ง 4 คะแนน วิธีการประเมิน ผ่าน 7 คะแนน ไม่ผ่าน 4 คะแนน กิจกรรมที่ 2 เกมที่เล่นเป็นกลุ่ม ชื่อกิจกรรมก็คือ แข่งความเร็วกับเวลา โดยใช้เวลา 30 วินาที รอบนี้จะเป็นการใช้ผู้เล่น 5 คน จุดมุ่งหมายของกิจกรรมนี้ก็คือ เป็นการต่อยอดจากกิจกรรมที่ 1 เนื่องจากเรามีประสบการณ์ในการลอยตัวอยู่กับที่แล้ว กิจกรรมนี้เราจะเน้นเป็นการลอยตัวแบบเคลื่อนที่ไปด้านหน้า วิธีเล่นก็คือ ให้เด็กหรือผู้เรียนทั้ง 5 คนยืนเรียงกันที่ขอบสระในน้ำและเริ่มจากการใช้มือทั้งสองข้างจับแผ่นโฟมหรือคลิปบอร์ด และให้เริ่มออกตัวเมื่อได้รับสัญญาณ จากนั้นให้เริ่มลอยตัวและเตะขาสลับ เพื่อลอยตัวไปด้านหน้า เป็นระยะทาง 5 เมตร ภายในเวลา 30 วิ การวัดก็คือ ถ้าทำได้ 5 เมตร ภายในระยะเวลา 30 วินาที ได้ 10 คะแนน ทำได้ 4 เมตร ภายในระยะเวลา 30 วินาที ได้ 7 คะแนน ทำได้ 3 เมตร ภายในระยะเวลา 30 วินาที ได้ 4 คะแนน วิธีการประเมินผ่าน 7 คะแนน ไม่ผ่าน 4 คะแนน ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าจากทั้ง 2 กิจกรรม เราสามารถทำให้เด็กคลายความกังวลจากน้ำได้ทำให้เด็กหายกลัวน้ำได้ แล้วเรายังสามารถทำให้เด็กได้เริ่มสนุกกับน้ำมากยิ่งขึ้น แล้วยังเป็นการฝึกให้เด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็น ได้ฝึกว่ายน้ำไปในตัวด้วย วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ